สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงศิลปินคนดังบันเทิงสำหรับคลิปนี้ ขอส่งต่อข้อมูลที่เกี่ยวกับน้องลีโออธิปให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะคะ สำหรับคลิปนี้จะมาเชิญชวนพ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ใกล้และสะดวกไปส่งกำลังใจให้น้องลีโออธิปกันค่ะ คิวงานต่อไปของน้องนะคะ วันที่ 11 ธันวาคม 2567 งานฉลองรัฐธรรมนูญ และงานกาชาดจังหวัดตรัง ณ สนามกีฬาทุ่งแจ้ง จังหวัดตรัง ขึ้นเวทีเวลา 22 นาฬิกา พ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ อย่าลืมไปส่งกำลังใจให้น้องลีโอกันนะคะ และมีโพสต์อีกหนึ่งโพสต์ของน้องลีโอ น้องได้โพสต์กราบขอบคุณที่ได้รับไออุ่นจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจหายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ ขอบคุณแฟนเพลงลีโออธิป ขอบคุณแฟนเพลงที่รักและเอ็นดูผม ขอบคุณป๋าหนึ่ง ขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด ขอบคุณคอนเสิร์ตหนึ่งในจักรวาล ขอบคุณบทเพลงแห่งกาลเวลา หลังจากฟังโพสต์ของน้องแล้วนะคะ น้องน่ารักมากๆค่ะ ฝากพ่อๆแม่ๆเป็นกำลังใจและส่งกำลังใจให้น้องกันเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับรัญญาพายิ้มด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข สุขภาพแข็งแรง เดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ